สวัสดีค่ะนักเรียนและก็นักเรียนที่อยู่ปลายทางนะคะและคุณครูที่อยู่โรงเรียนปลายทางทุกท่านนะคะวันนี้พบกันในชั่วโมงที่1ในเนื้อหาสาระประวัติศาสตร์นะคะ เราจะพบกันทุกวันศุกร์ในชั่วโมงที่1นะคะวันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่6เดือนมกราคมพุทธศักราช2555นะคะเด็กๆของคุณครูวันนี้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่2ทับอะไรคะลูก ทับอะไรคะ2/3นะคะเป็นห้องเรียนต้นทางห้องเรียนปลายทางของเราก็จะเป็นห้อง1กับห้อง2นะคะ วันนี้นักเรียนมากันครบไหมคะลูก มีเพื่อนขาดไหม มีไหมคะ มากันครบไม่ครบนะคะเอาละค่ะเมื่อเรา เด็กๆจะเห็นว่าชั่วโมงหนึ่งบางคนยังไม่พร้อมนะคะวันนี้ก่อนพร้อมคุณครูก็ขอเตรียมความพร้อมให้กับเด็กๆก่อนดีกว่านะคะก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาแล้วก็พูดคุยกันถึงเรื่องราวต่างๆของวันนี้ทั้งหมดยืนขึ้นทั้งหมดยืนขึ้นค่ะ จัดแถวค่ะลูกจัดแถว รวดเร็วนะคะจัดแถวอย่างรวดเร็วค่ะลูก แถวตรง นิ่ง เดี๋ยวมาฝึกฟังคำสั่งดูดีกว่านะคะว่าเด็กๆของคุณครูนั้นพร้อม ตั้งแต่ชั่วโมงหนึ่งหรือไม่เอาละค่ะทั้งหมดแถวตรง เอามือ เท้าสะเอวไว้ ดูสิ เอามือจับสะเอวไว้ เราชอบยืนท่านี้ใช่ไหม ทุกคนชอบเลยยืนแล้วสบายอย่างนั้นหรือเปล่านะคะเอามือแตะไหล่ แต่นี่ฟังคำสั่งแตะไหล่ แตะหัวตัวเองไว้ ดูสิมือเราตอนนี้อวัยวะในร่างกายของเรามีส่วนต่างๆนะคะ จับหู จับจมูก จับคอ จับไหล่ จับสะดือ สะดืออยู่ตรงไหน สะดืออยู่ตรงไหนเอามือแตะสะดือไว้ เอามือแตะ ตะโพกไว้ จับเข่า เข่านะคะลูกเข่าสมพงษ์ จับ เท้า จับเท้าตัวเองไว้ ทำยังไม่นั่งสิลูก ต้องเป็นไงแล้วท่าอะไรล่ะท่าโค้งๆไว้ อ้าวทั้งหมดต้อง เป็นไงเมื่อยเปล่า เอาล่ะเดี๋ยวเราจะมาฝึก อวัยวะส่วนต่างๆ
เรามีตาไว้ดู เรามีหูไว้ฟัง คุณครูท่านสอนท่านสั่งต้องตั้งใจฟังต้องตั้งใจดู
เอาร้องไปด้วยกันลูกร้องไปด้วย
เรามีตาไว้ดู
เรามีหูไว้ฟัง คุณครูท่านสอนท่านสั่งต้องตั้งใจฟังต้องตั้งใจดู
เรามีตาไว้ดู
เรามีหูไว้ฟัง
คุณครูท่านสอนท่านสั่ง
ต้องตั้งใจฟังต้องตั้งใจดู
เรามีตาไว้ดู เรามีหูไว้ฟัง คุณครูท่านสอนท่านสั่งต้องตั้งใจฟังต้องตั้งใจดู
ตาไว้ดู เรามีหูขยับขาไปด้วยขยับขาไปด้วย สอนท่านฟังต้องตั้งใจฟังต้องตั้งใจดู เรามีตาไว้ดู เรามีหูไว้ฟัง คุณครูท่านสอนท่านสั่งต้องตั้งใจฟังต้องตั้งใจดู
เรา
มีตาไว้ดู เรามีหูไว้ฟัง คุณครู ท่านสอนท่านสั่งต้องตั้งใจฟังต้องตั้งใจดู มีตาไว้ดู เรามีหูไว้ฟัง คุณครูท่านสอนท่านสั่งต้องตั้งใจฟังต้องตั้งใจดู ขยับขาไว้ เอาละค่ะ เมื่อกี้ในเพลงเรามีตาไว้ดูมีหูไว้ทำอะไรคะเด็กๆมีหูไว้ฟังอวัยวะสองส่วนนี้เด็กๆใช้ตลอดเวลาไหมคะลูก เวลาเราไม่ใช้ก็คือเวลาเรานอนหลับใช่ไหม ถ้าเราไม่ลืมตาเราก็จะไม่มองไม่เห็นอะไรเลย บางครั้งอยู่ในโลกของความมืดนะคะเด็กๆเข้าไปใน ห้องที่มืดเรายังปรับสายตาไม่ได้เราก็ต้องเป็นไงลูกเราก็ต้องเพ่งสายตาพอเราเข้าไปอยู่ในที่มืดระยะหนึ่งเราค่อยๆปรับสายตาได้แล้วเราก็จะเริ่มมองเห็นเพราะฉะนั้นอวัยวะตานั้นสำคัญนะคะพยายาม ดูแลรักษาตาของเราไว้ให้ดีเพราะว่าบางคนนั้นนะคะไม่ดูแล อวัยวะส่วนต่างๆของร่างกายทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะคะ ที่ผ่านมาเนี่ย มีข่าวนะคะ ปีใหม่เด็กๆเล่น จุดพลุกัน พลุ เป็นไงล่ะไปโดนเพื่อน ใน บริเวณที่ใกล้ๆกันที่เล่นด้วยกันนั่นแหละเข้าตาทำให้ ตาบอดไหม ตาบอดเลยนะคะเพราะฉะนั้นเราเป็นเหตุการณ์ที่เราไม่คาดคิดเพราะฉะนั้นเด็กๆต้องระวังอายุแค่นี้เราต้องดูแลสุขภาพเราดูแลร่างกายเราให้นะคะเป็นปกติ เมื่อเรามีตาไว้ดูเรามีหูไว้ฟังเราก็จะได้ฟังสิ่งที่ดีๆตาเราก็มองสิ่งที่ดีๆเช่น เด็กๆเวลาเรียนก็ต้องมองคุณครูใช่ไหมคะคุณครูสอนเราก็ตั้งใจฟังและก็ตั้งใจดูหรือเด็กๆสนใจหนังสือเรียนสนใจหนังสือการ์ตูนสนใจนิทานเราก็จะ เป็นไงคะใช้สายตาดูแล้วเราก็อ่านไม่รู้อ่านไหม อ่านไหมคะ อ่านถ้าเราดูแล้วเราไม่อ่านนี่เราก็จะไม่รู้ความหมาย ดังนั้นเด็กๆก็ต้องฝึกดูเช่นนะคะเราดูซิเพื่อนเราชื่ออะไรเราต้องไปดูที่หน้าอกของเพื่อนว่าชื่ออะไร ในลักษณะที่เราไม่รู้จักนะคะเอากลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่สองพร้อมไหมยังคะลูก นักเรียนปลายทางพร้อมแล้วหรือยังนะคะพร้อมแล้วปรบมือ3 ครั้ง เอาใหม่ปรบมือ5 ครั้ง ปรบให้ดังกว่านี้ ปรบใหม่อีกที แล้วนั่งตัวตรง เดี๋ยวให้รางวัลนะคะกลุ่มที่1กลุ่มที่2และก็นักเรียนปลายทางวันนี้คุณครูให้ 1,000 คะแนน เอ๊ะแสดงว่าไม่เอานะเสียงดังแค่นี้ให้ปลายทาง 2,000 คะแนน ให้ต้นทาง 1,000 คะแนน คิดว่าไม่เอาคะแนนซะแล้วนะคะเอาละวันนี้เรามาเนื้อหาของเราเลยนะคะเด็กๆเรียนเนื้อหาในเรื่องของภูมิปัญญาของคนไทยมาหลายๆเรื่อง คุณครูขอความรู้เก่านะคะวันนี้ขอถามเด็กๆคุณครูเรียกตามเลขที่นะจะได้รู้ว่าเลขที่ใดนะมาโรงเรียนหรือไม่วันนี้ดูซิว่าห้อง3เนี่ยมีความรู้เก่ามากน้อยแค่ไหนนะคะครั้งที่ผ่านมาเราเรียนในเรื่องของวัฒนธรรมประเพณีในเรื่องของ ประเพณีต่างๆเอาไหนลองยกตัวอย่างมานิดหนึ่งเลขที่1ใครเลขที่1วันนี้มาไหมคะ อยู่ตรงไหนเอ่ยไหนยกมือ ให้คุณครูเห็นหน้าหน่อยโอ้หัวหน้า จักร พัฒน์นะคะคุณครูเรียกแต่จักรวาลก็เลย เรียกผิดนะคะจักรพรรดิไหนบอกประเพณีมาหนึ่งประเพณีที่ลูกที่ประเพณีที่เราเรียนไปแล้ว เราเคยไปร่วมหรือเรา เข้าใจเอาตอบตรงนั้นแหละค่ะลูกไม่ต้องออกมา ประเพณีอะไรคะ ลุกขึ้นยืนตอบเร็ว ประเพณีอะไรมาหนึ่งประเพณี ประเพณีลอยกระทงแสดงว่ายังมีความรู้เดิมอยู่นะคะประเพณีลอยกระทงเกี่ยวข้องกับอะไรคะลูก กับน้ำใช่ไหมเราขอขมาพระแม่คงคาเป็นประเพณีที่เกิดขึ้นในเดือน12ซึ่งกำลังน้ำเยอะด้วยช่วงนั้นนะคะเด็กๆก็ได้ลอยกระทงได้ร่วมกิจกรรมประเพณีที่สำคัญ เลขที่5เลขที่5มาไม่เอ่ย ปลายทางช่วยกันคิดด้วยนะคะลูกว่าเรามีประเพณีอะไรอีกที่เด็กๆสามารถที่จะเรียนแล้วเข้าใจตอบได้มาไหมคะลูก แน่ใจว่าไม่มานะ อ้าวเลขที่6เลขที่6ค่ะ อ้าวยืนตรงนั้นแหละตอบคุณครูเลยเลขที่6นะคะประเพณีอีกหนึ่งประเพณีบอกคุณครูมาสิลูกประเพณีอะไรครับ ประเพณีอะไรคะ ประเพณีอะไรคะ อ้าวมะขามนั่งดีๆลูก อ้าวคุณครูให้ยืนตอบไม่ใช่มายืนเกาอยู่ ประเพณีดีอะไรคะ ประเพณีอะไรครับ โอ้มีเพื่อนส่งซิกแนลมีพี่ส่งซิกแนวเยอะแยะเลยแต่ก็ไม่ฟัง ประเพณีอะไรครับสมพงษ์ช่วยตอบแทนหน่อยครับสมพงษ์ สมพงษ์ตอบ ประเพณีสงกรานต์นะคะเอาปรบมือให้สมพงษ์หน่อยนะคะ สมพงษ์ช่วยเจษฎาไว้นะ ประเพณีสงกรานต์จะเกิดในเดือนเมษายนนะคะเป็นประเพณีที่เราเล่นน้ำเพราะอากาศร้อนช่วงนั้นเราก็ได้ร่วมกิจกรรมประเพณีสงกรานต์นี่ก็เป็นเรื่องของประเพณีที่ดีงามของคนไทยเรามาสู่ในเรื่องของภูมิปัญญานะคะภูมิปัญญาของคนไทยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ความเป็นอยู่ ด้านอะไรบ้างคะเอาใครตอบได้ยกมือขึ้น ภูมิปัญญาด้านอะไรที่เราเรียนไปสัปดาห์ที่แล้ว เอาการละเล่นนั้นเป็นเรื่องของวัฒนธรรมนะคะลูกการละเล่นของเด็กไทยเช่นอะไรคะพงสุนทร จำจี้มะเขือเปราะนั่นก็เป็นวัฒนธรรมในเรื่องของการเล่นของเด็กๆในสมัยก่อนปัจจุบันนี้เรายังเล่นได้ไหม ได้นะคะเรายังเล่นเด็กๆเพื่อนๆก็สนุกสนานมีการละเล่นต่างๆเป็นวัฒนธรรมนั่นก็เป็นเรื่องราวของนะคะภูมิปัญญาในเรื่องของการละเล่นเอาอีกเรื่องหนึ่งด้านที่อยู่อาศัยเราเรียกว่าเรือนอะไรคะลูก เรือนแพโอ้เรือนแพมาแล้วต้องร้องเพลงเรือนแพหรือเปล่านะคะเรือนไทยคะลูกบ้านเรือนไทยเป็นลักษณะบ้านไม้บ้านทรงไทยเราเรียนไปแล้วใครวาดรูปบ้านเรียบร้อยแล้วยัง คุณครูให้วาดว่างนี้วาดหรือเปล่า มาดูสิบ้านเรือนไทยของใครสวยบ้างเผื่อจะได้ขอเข้าไปอยู่ด้วย ยังไม่ระบายสี ไม่ระบายสีเอามาดูหน่อยว่า เราวาดบ้านเรือนไทยแต่ละคนก็แตกต่างกันไปนะคะบ้านเรือนไทยทำให้เราเห็นถึงภูมิปัญญาของบรรพบุรุษเราว่าจะต้องสร้างบ้านเพื่อเอื้อต่อ สิ่งแวดล้อมเอื้อต่ออะไรคะลูกลักษณะภูมิประเทศลักษณะภูมิอากาศ เอาละวันนี้เรามาต่อในภูมิปัญญาของเรื่องการกิน มาอยู่เรื่องการกินแล้วนะคะเด็กๆจะเห็นว่าคนไทยเราเนี่ยกินเก่งใช่ไหม เด็กๆกินเก่งเปล่า กินเก่งวันนี้คุณครูสัมภาษณ์ก่อน ว่านักเรียนชอบอาหารประเภทใดบ้างแล้วก็บอกชื่ออาหารมานิดหนึ่งคุณครูขอแถวหนึ่งมารับไมค์ที่คุณครู หัวหน้าเลยลูก บอกชื่ออาหารมาคนละหนึ่งอย่างนะแถวที่หนึ่งลูกคุณครูขอแถวที่หนึ่งก่อนเพราะว่า ตั้งแต่หัวหน้าคนแรกเลยบอกชื่ออาหารมาหนึ่งอย่าง แล้วเราจะมาดูซิว่าเด็กๆรู้จักอาหารแล้ว บอกเลยลูกอาหารที่เราชอบมาหนึ่งอย่างหรือเราไม่ชอบก็ได้แต่เรารู้จัก ลาบโอมาแล้วนะคะอาหารของภาคไหนเดี๋ยวเรายังไม่ประมวลต่อเอาว่าลัน ส้มตำเห็นไหมคะมาแล้วอาหาร คิดไปนะคะทุกคนคิดไว้ในใจพอถึงเราจะได้ตอบได้ทัน อะไรบ้างลูก อ้าว อะไรคะลูก เยอะแยะเลยเรากินทุกวันเนี่ย ตอบเร็วๆค่ะลูกอย่าช้า
ข้าวผัด
ข้าวผัดนะคะ อะตอบข้าวผัดใช่ไหมอ้าวค่ะ
ต้มยำ
ต้มยำเห็นไหมคะ อ้าวคิดเลยนะคะเด็กๆชอบอาหารอะไร
ข้าวมันไก่
ข้าว ตอบไปยังคะลูกข้าวมันไก่อ๋อข้าวมันไก่อ้าวส่งต่อสุรสิทธิ์เลย อะไรดีครับสุรสิทธิ์ หิวหรือยังเช้านี้รับประทานอาหารเช้ามาหรือยัง
ฮอทดอก
ฮอทดอกโอ้ไปอาหารฝรั่งเลยเหรอคะ
ข้าวต้ม
ข้าวต้ม
ข้าวไก่ทอด
ข้าวไก่ทอด อ้าวซีอะไรดีครับ มีเยอะแยะเลยอาหารอะไรนะ
ต้มน้ำพุ
อ้าวมะขามครับมะขามตอบคุณครูณัฐวุฒินะครับ อะไรดีครับ
ส้มตำ
ส้มตำเหรอคะลูก เอาอีกบอกอีกอย่างที่เราชอบมานอกจากส้มตำแล้วต้องกินคู่กับอะไรดีล่ะ <laughs> อะไรดีครับมะขาม
ไก่ย่าง
ไก่ย่างเห็นไหมส้มตำต้องคู่กับไก่ย่างอ้าวต่อครับ ตอบคุณครูมาหนึ่งอย่างครับ
ต้มจืด
อะไรนะลูก
ต้มจืด
คุณครูไม่ได้ยิน ต้มจืดโอ้นะคะคุณครูก็หูตึงแล้ว เอาเราเลยครับสมพงษ์เอาเลยครับ อะไรดีสมพงษ์ <laughs> อะไรมาหนึ่งอย่างมาเลยครับ เพื่อนบอกใบ้เยอะแยะแล้วไม่ยอมตอบ เอาเพื่อนปลายทาง
ไก่ FC ครับ
อะไรครับ
ไก่ FC
ไก่โอ้ไก่ KFC โอ้โหแสดงว่าชอบมากเลยนั่งนึกฝันอยู่
ข้าวหมูแดงครับ
ข้าวหมูแดงนะคะ นกขุนทอง อะไรดีครับ
ราดหน้าครับ
ราดหน้าเห็นไหมอ่ะ ส่งมา ต่อกลุ่มที่สองเลยนะคะกลุ่มที่สองเตรียมคิดไว้เพื่อนยังไม่ตอบอะไรอีกเยอะแยะเลยเนี่ยคุณครูยังไม่ได้ยินอาหารอีกเยอะเลยนะคะต่อเลยค่ะลูก
แกงส้ม
แกงส้มมาแล้วนะคะ
พิซซ่า
พิซซ่าไปอาหารฝรั่งอีกแล้ว
มีกรอบราดหน้าค่ะ
อะไรนะคะ
มีกรอบราดหน้า
มีกรอบราดหน้า อัตพลอะไรครับลูก
ข้าวหมูแดง
ข้าวหมูแดง
แฮมเบอร์เกอร์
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 อ้าวหรือชาวัด
สเต็ก สเต็ก
สเต็ก จักรวาลจักรวาลอะไรดีครับ
ขนมจีน
ขนมจีน ครับ โสรสครับโสรส
แฮมเบอร์เกอร์
วิแฮมเบอร์เกอร์แล้วไม่เอาเอาใหม่
ผัดกะเพรา ผัดกะเพราครับ
ผัดกะเพราเห็นไหมคะ อาหารอร่อยของคนไทย
พิซซ่า
อะไรนะคะ
พิซซ่า
พิซซ่าแล้วไม่เอาเดี๋ยวซ้ำกัน
ข้าวเหนียว
เอาคิดใหม่ ข้าวเหนียว <laughs> กินข้าวเหนียววันนี้
ลาบ
เอาวายุคะ
ลาบลาบ
ลาบเพื่อนเอาไปแล้วมีเยอะเลย
บะหมี่
คะ
บะหมี่ครับ
บะหมี่อ้าวบะหมี่
โรตี
คะ
โรตี
โรตีไปขนมแล้วลูก อาหารที่บ้านเราคุณแม่ทำให้เราทานทุกวันนะมีอะไรบ้าง
ก๋วยเตี๋ยว
คะ
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
หมูย่าง
หมูย่าง
ยำวุ้นเส้น
ยำวุ้นเส้นเห็นไหมโอ้เก่งมากเลยนะคะนี่แหละเด็กๆของคุณครูได้ชื่ออาหารหลากหลายแล้วเรามาดูกันว่าอาหารหลากหลายนั้นเรามีอะไรบ้างเป็นภูมิปัญญาของท้องถิ่นเกิดจากอะไรนะคะ วันนี้คุณครูเอารายการอาหารมาให้ดูเหมือนกันแต่เราไปดูใบความรู้กันก่อนแล้วเดี๋ยวเผื่อมีเวลาเราค่อยมาดูภาพเพิ่มเติมนะคะเอาอ่านพร้อมกันภูมิปัญญาด้านอาหาร